AV-8S Matador เป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีที่มีความสามารถในการขึ้นลงในแนวดิ่งหรือระยะสั้น V S T O L ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีความโดดเด่นและมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ของกองทัพเรือไทย เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบและพัฒนาโดยบริษัทฮอว์เกอร์ซิติลีจากสหราชอาณาจักรในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ก่อนจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของ British Aerospace ภายหลังได้รับการดัดแปลงและปรับปรุงเป็นรุ่น เอ วี แปด เอส สำหรับกองทัพเรือสเปนก่อนที่ประเทศไทยจะได้จัดซื้อมาใช้งานในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติการทางอากาศจากเรือบรรทุกอากาศยาน ประเทศไทยได้รับเครื่องบิน AV-8S Matador จำนวน เก้า ลำ และเครื่องฝึกแบบ ที เอ วี แปด เอส อีก สอง ลำเพื่อประจำการกับเรือหลวงจักรีนฤเบศรซึ่งเป็นเรือบรรทุกอากาศยานลำแรกและลำเดียวของกองทัพเรือไทย การจัดหาเครื่องบินรุ่นนี้ถือเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศแรกและประเทศเดียวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีศักยภาพในการปฏิบัติการอากาศยานจากเรือบรรทุกเครื่องบินซึ่งเป็นการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพเรือไทยให้ทัดเทียมกับกองทัพชั้นนำในภูมิภาค จุดเด่นของ AV-8S Matador คือความสามารถในการขึ้นและลงในพื้นที่จำกัดโดยไม่ต้องพึ่งพาทางวิ่งยาว เครื่องยนต์โรลส์รอยซ์เปกาซัสที่ใช้ในเครื่องบินรุ่นนี้สามารถหมุนหัวฉีดแรงขับได้ เก้าสิบ องศาทำให้เครื่องบินสามารถลอยตัวขึ้นลงได้ในแนวดิ่ง ซึ่งเหมาะกับการใช้งานบนดาดฟ้าเรือความเร็วสูงสุดของเครื่องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีรัศมีปฏิบัติการประมาณ สองพันสองร้อย กิโลเมตร สามารถติดตั้งอาวุธหลากหลายประเภท ทั้งปืนอาเดิงขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ระเบิดทั่วไปจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศ เอ็ม เก้า ไซวินเดอร์ และจรวดอากาศสู่พื้นเพื่อใช้ในการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน AV-8S Matador ได้เข้าประจำการอย่างเป็นทางการในกองบินของเรือหลวงจักรีนฤเบศรและได้ปฏิบัติภารกิจฝึกซ้อมและแสดงศักยภาพในการป้องกันน่านน้ำของประเทศอยู่หลายปี การนำเครื่องบินรุ่นนี้เข้าประจำการไม่เพียงแต่เสริมศักยภาพทางทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความทะเยอทะยานของกองทัพเรือไทยในการพัฒนาขีดความสามารถทางยุทธศาสตร์ในระดับสากล อย่างไรก็ตามด้วยอายุการใช้งานของเครื่องที่ยาวนานและปัญหาด้านการซ่อมบำรุงเนื่องจากการขาดแคลนอะไหล่จากต่างประเทศทำให้ในที่สุด AV-8S Matador ต้องถูกปลดประจำการในช่วงต้นทศวรรษ สองพัน ปัจจุบันเครื่องบินบางลำถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ของกองทัพเรือไทย เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งยุคที่ประเทศไทยเคยมีความสามารถในการปฏิบัติการอากาศยานจากเรือบรรทุกเครื่องบิน เครื่องบิน AV-8S Matador จึงถือเป็นตำนานแห่งความภาคภูมิใจของกองทัพเรือไทย แม้จะไม่ได้อยู่ในประจำการอีกต่อไป แต่ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นในการพัฒนาศักยภาพด้านการป้องกันประเทศและแสดงถึง